นิทานเรื่อง
เออที่มันโผดเนาะเขาหานี่ก็ได้
กระต่ายขี้อาย มาให้เล่าให้เด็กๆฟังนะคะ รูปอะไรคะ กระต่ายตัวนี้คือคุณแม่นะคะ ตัวนี้นะลูก
ไปใส่
เจ้าหญิงกระต่ายหรือว่าลูกกระต่ายนะคะ เจ้าหญิงกระต่ายขี้อายหนักหนา ไม่กล้าสบตา ไม่กล้าทักทาย จับมือแม่เดินเพลินชมดอกไม้ แต่ถ้าพบใคร
คอละบ่ คอละบ่อันนั้น
กล้าพูดจา
สวิตช์เลย
เจ้าหญิงกระต่ายกับคุณแม่จูงมือเข้าไปเที่ยวที่ในป่า
คือแล้วล่ะ
เมพันเดมาอาชี
เขา เดินไปเรื่อยๆคุณแม่ก็จับมือคุณลูกเดินไปด้วยกันอ้าวไปเจอใครคะ
ไม่ บ่ได้เอาไผมีมาอีกบ่
โน่น อ้าวคุณลุงตุ่น คุณแม่ร้องทัก เจ้าหญิงอึกอัก
พวกนั้นส่งและบ่
ไม่เคยคุ้นหน้าส่งยิ้มทักทายม้วนไปม้วนมา
พวกนั้นส่งและบ่
ยืนหลบหลังผาแม่จ๋าช่วย
เออ มีการส่งเลย
ไปเจอคุณลุงตุ่น เจ้าหญิงน้อยเขินอายไหมลูก
เออ
อายคุณลุงตุ่นไหมอ้าวอายทำท่ายังไงม้วนไปม้วนมาสายหน้าไปมาด้วย
จังได้ บ่ลืมเลย
เพราะว่าอายไปยืนหลบอยู่หลังใครคะ หลังคุณแม่กระต่าย แม่แม่เราเดินไปข้างหน้ากันเถอะ
เอาที่ออฟชุดให้อาซีล่ะบ่
หนูอายคุณลุงตุ่นแล้ว เราเดินไปดีกว่า
อาชูให้อาชีบ่
ก็เดินไปต่อทีนี้ เดินต่อมาพบพี่กบเริงร่า เจ้าหญิงผวาตั้งท่าถอยหนี โอ๊ะโอ๊ะเสียงดัง แต่ว่าใจดี ลูกจ๋าดูสิ ไม่มีพิษภัย เจ้าหญิงกระต่ายกับคุณแม่ไปเจอใครคะ ไปเจอคุณกบกบร้องยังไงครับ โอ๊ะโอ๊ะเจอเจ้าหญิงกระต่ายไปเจอกบแล้ว เจ้าหญิงกระต่ายกลัวไหมลูก กลัวไปยืนหลบอยู่หลังใครคะ หลังคุณแม่กระต่าย โอ้คุณแม่ทำไมกบร้องเสียงดังจังเลยไปเราเดินไปที่อื่นเถอะหนูกลัวแล้ว กระต่ายเจ้าหญิงกระต่ายกับคุณแม่ก็เดินไปเรื่อยๆมาเจอใครอีก ใครคะ มาเจอครอบครัวป้าหนู จนได้มาเจอครอบครัวป้าหนู พี่น้องวิ่งกรูดูน่าสงสัย เจ้าหญิงแอบมองอยากลองเข้าไป แต่มัวเขินอายไม่ได้เล่นกัน
อืมน่ะ
ไปเจอคุณป้าหนูกำลังวิ่งเล่นอยู่กับลูกๆ 3 ตัวใช่ไหมคะ
อย่าเลื่อยติล่ะอย่าเลื่อย
แล้วเจ้าหญิงกระต่ายอยากไปเล่นไหมลูก
จิ๊บจิ๊บ
อยากเข้าไปเล่นไหม
ส่องนะ
อยากเข้าไปเล่นแต่เจ้าหญิงกระต่ายกล้าเข้าไปไหมลูก ไม่กล้าใช่ไหมคะพ่อมัวเขินอาย ไปหลบอยู่หลังคุณแม่กระต่ายคุณแม่คุณแม่พาเราไปข้างหน้าเถอะหนูไม่กล้าเข้าไปเล่นหนูอาย ประกบ อ้าว ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า
เดี๋ยว ฟังฟังก่อน
ไม่ คุณแม่ปลอบโยนคนดีของแม่ ความกลัวเกิดแก่ในใจเท่านั้นทำเสิ่งใดไม่ต้องไหวหวั่นลูกนั้นกล้าหาญคุณแม่มั่นใจ คุณแม่ก็เลยปลอบ
ต้นกล้าก็สิแต่ง
เจ้าหญิงกระต่ายว่าไม่ต้องกลัวนะลูก เรา ถ้าเราจิตใจเรา กลัว เราก็จะไม่กล้าหาญไม่กล้าทำสิ่งใด ทีนี้ เจ้าหญิงตระหนกตกใจหนักหนา ปิดหูปิดตาก้มหน้าส่ายหัวอดใจไม่ไหวสั่นไปทั้งตัว สุดแสนน่ากลัวหัวใจตกต่ำฉับพลันทันใดได้ยินฟ้าร้อง ร้องยังไงลูกฟ้า บึ้ม คำรามกึกก้องจะต้องเสียขวัญ แสงวาบจากฟ้าผ่าลงเลื่อนลั่น เจ้าหญิงพลันพลันวิ่งออกไป อ้าว เจ้าหญิงฝนจะตกแล้วเจ้าหญิงกับ ใครคะคุณแม่ไปหลบอยู่หลังโพรงไม้ แล้วทีนี้ฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยง
ยีดแอมรถ
ตกใจไหมคะ อ้าวตกใจเจ้าหญิงกระต่ายก็
อีรถเนี่ย
โดดออกหลบจากโพรงต้นไม้
เรียกวัว
พอลงปุ๊บทำยังไง
ไม่หรอก
ฮะ
มาเอามาเอา
ทำยังไงลูก ได้ตัดวิดีโอก่อนเลย